VCD ชุดนี้มี 6 แผ่นด้วยกันนะคะ เมื่อคุณเริ่มต้นขอให้คุณดู พยายามจดจำและทำความเข้าใจกับท่าต่างๆ ไปตั้งแต่ต้นจนจบ โดยที่ยังไม่ต้องบริหารตามผู้สาธิต และเมื่อคุณคิดว่าพร้อม และจำท่าต่างๆ ได้ทั้งหมดแล้ว คุณจึงเริ่มต้นบริหารไปพร้อมๆกับเราค่ะ
เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้น warm up ร่างกายกันก่อนนะคะ ท่าแรกเป็นการบริหารคอค่ะ ยืนท่าเตรียมมือเท้าเอวกางขาออก หันคอสลับซ้ายขวา 1 2 3 4 5 หมุนไหล่ซ้ายเข้าบ้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เปลี่ยนค่ะ หมุนทั้งสองข้างเข้าบ้างนะคะ เรามาต่อกันด้วยการออกกำลังกายบริหารกัน สำหรับวันนี้เป็นการบริหารแบบ low impact ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเรียกว่าการบริหารขั้นต้น ยืดขาออก กางมือขึ้น วาดมือลงค่ะ ค่อยๆก้มลงช้าๆ พร้อมกับคว่ำมือลงนะคะ แขนขนานกับพื้นไว้ค่ะ ยืดตัวขึ้น แล้วค่อยๆก้มลงระดับเดิมนับ1ยืด ก้ม นับ2ยืด ก้ม นับ3ยืด นับ4ยืด นับ5นับ6 7และ8ค่ะ ค่อยๆหันมาด้านขวานะคะ แขนทั้งสองข้างเฉียงประมาณ45องศา ยืดเหมือนเดิมให้จังหวะยืดนับ1ยืดก้มนับ2ยืด3เมื่อบริหารร่างกายจบแล้ว เราต้องคลายกล้ามเนื้อด้วยการคูลดาวน์ทุกครั้งนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ยืนกลางขาค่อยๆวาดมือโดยเปิดมือขึ้นเหนือศีรษะ วาดมือลงพร้อมกับคว่ำมือไว้นะคะ ค่อยๆก้มตัวลงจนมือทั้งสองแตะพื้น ค่อยๆย่อลงเปิดหน้าขึ้น ดีค่ะ สูดลมหายใจลึกๆค่ะ ยืด ก้มหน้านะคะ นับ1ย่อเข่าลงเปิดหน้านะคะ นับ2ย่อตัวลงเปิดหน้าขึ้น นับ3มือแตะพื้นไว้นะคะ ย่อลงก้มยืดขึ้นขาตึงค่ะ 4ย่อลงยืดขึ้นนะคะ นับ5ย่อ ยืด นับ6ย่อ ยืด 7ขาตึงไว้นะคะ ย่อ ยืด 8